สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Vatemax Channel กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ Kriknak กันนะครับ มาเริ่มด้วย Passive Skill นะครับผม เมื่อใช้ skill ใดๆ ถูกฮีโร่ศัตรูจะได้รับ buff ในการโจมตีครั้งต่อไปนะครับ จะเป็นการหม่งเนี่ยจะแรงกว่าโจมตีปกติ แต่ย้ำก่อนนะต้องใช้ skill ให้โดนก่อน ถ้าไม่โดนมันก็จะไม่ติดไอ้ passive ตัวนี้ให้ เนี่ยมันก็จะเป็นตีธรรมดาแทนไม่ได้เอาเข่าขวิด ต่อมาเป็น skill ที่หนึ่งนะครับ เป็นการวาง mark ไว้ที่ฮีโร่ศัตรูและเกิด damage ขึ้นด้วย เมื่อทำการตีหรือว่า skill ใส่ไอ้ mark stack ตรงเนี้ยก็จะระเบิดและเกิด damage ขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเลยนะ หรือก็คือ Kriknak เนี่ยมันสามารถล้มแทงได้เพราะท่านี้แหละ เพราะทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือด เมื่อตีตอน stack แตกเนี่ยท่าหนึ่งจะรี cooldown ให้สามวินาทีนะครับผม ส่วน skill สองเป็นการพุ่งไปในทิศทางที่เลือกศัตรูที่โดนจะโดน damage แล้วเราก็ได้ regen เลือดจากการพุ่งผ่านฮีโร่ศัตรูนะครับผม คือพุ่งใส่ creep เนี่ยไม่ได้เลือดนะ skill ultimate นั้นเป็นการเปลี่ยนสถานะจากเดินเป็นบิน จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ชั่วขณะหนึ่ง และการกดใช้อีกครั้งหนึ่งจะเป็นการหม่งใส่ศัตรูและเกิด damage ขึ้น สามารถ combo กับท่าหนึ่งได้นะ เพราะว่าระหว่างที่บินอยู่สามารถกดท่าหนึ่งได้ ส่วน combo นั้นกด ulti ก่อน แล้วกดท่าหนึ่งตามเข้าไป แล้วกด ulti หม่งเข้าไปนะครับ แล้วกดตีหนึ่งที แล้วกด skill สองแล้วกดตี แล้วท่าหนึ่งอ่ะมันจะรีเกือบจะเสร็จพอดีอ่ะเราก็กดท่าหนึ่งอีกครั้งแล้วก็ตี อันนี้คือ full combo ของมันที่แรงมาก ถ้าดูไม่ทันดูตามที่เขียนไว้นี้ก็ได้นะ ส่วน rune ใช้เจาะร้อยห้อย cri ก็ได้นะครับผม ถ้าใครไม่มี Assassinate ใช้ Spirit แทนก็ได้นะ พลังแฝงเอาเซตนี้หรือว่าตายเกิดก็ได้นะครับ แต่เกมนี้ผมลืมเซตมาจริงๆ แต่ควรจะใช้เซตนี้นะ มันจะ burst ได้แรงมากเลย ส่วนด้วงนี่จะออก damage จัดๆเลยนะครับ จะเป็นเซตนี้เป็นมาตรฐานเลย เอาละมาดูกันในตัวเกมกันดีกว่านะครับผม อย่างแรกก็อัพหนึ่งมาก่อนเลย จะช่วยฟาร์มได้เร็วมากขึ้นนะ เพราะว่าช่วยเสริม damage จะเห็นได้ว่าเมื่อตี stack แตกแล้วเนี่ยท่าหนึ่งก็จะรีให้สามวินะ เพราะฉะนั้นต้นเกมมันจะเอามาฟาร์มได้ดีเลย ตอนเลเวลหนึ่ง ต้นเกมก็จะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็พยายามฟาร์มให้เลเวลสี่เพื่อมี ulti เอาออกไป gank ได้นั่นเอง พยายามใช้ skill แล้วตีใช้ skill แล้วตีอยู่เรื่อยๆนะ เพื่อเป็นการใช้ passive จะได้เก็บ creep ได้เร็วที่สุดนะ อันนี้ก็โดนเวทไปตัวหนึ่งนะ ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ เราไป take wave creep เพื่อนก็เวลสี่ได้เหมือนกัน แต่ว่าเรามาอยู่ให้อีกทีมมันเกรงใจเล่นเฉยๆนะ เพื่อให้อีกทีมไม่กล้าโถมเพื่อนเราต่อ อาจจะฟาร์มช้าไปนิดหน่อยนะ แต่ถ้าเพื่อนรอดก็โอเค เมื่อเราเวลสี่แล้วนะ ก็หาเรื่อง gank ฝั่งตรงข้ามได้เลย ถ้าเห็นเขาแหลมเข้ามาลึกๆแล้วเนี่ย เราสามารถเปิด skill ulti เข้าไปหม่งเพื่อเปิด fight ให้เพื่อนก่อนได้เลยนะ ถ้า ulti เนี่ยสามารถ slow ศัตรูได้ด้วยนะ คือทำให้ศัตรูหนีได้ยากขึ้นไปอีก รวมถึงเรามี red buff ก็จะยิ่งทำให้ศัตรูวิ่งหนีไม่ได้อีก แล้วก็เราก็มี punish อีกอันหนึ่งด้วย ซึ่งเรียกได้ว่าถ้าโดนครบทุก combo ของเราเนี่ย คือหนืดจนเดินไม่ออกแน่นอน แล้วก็ damage จากด้วงเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงมากเลยนะ สามารถที่จะทำให้ศัตรูเจ็บหนักได้ ถ้าเพื่อนมาเติมได้ทันก็จะสามารถปิด kill ได้อย่างง่ายๆเลย มา gank lane เพื่อนเสร็จก็เข้ามาเวียนฟาร์มในป่าต่อนะครับผม ด้วงก็สามารถเก็บฟาร์มได้ไวเหมือนกันนะ ก็เวียนมาฟาร์มเมื่อมีโอกาส โอเค หลังจากนี้ก็จะเป็น time leap ช่วงฟาร์มไปนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนดูเหมือนจะมีการ fight เกิดขึ้นเนี่ย เราก็ต้องรีบไปเติมให้ทันนะครับ ulti ไม่ต้องกดมาจากไกลๆก็ได้นะครับ บางทีกว่าจะเข้าใกล้ศัตรูก็บินช้าละ กดตอนที่กำลังเข้าชาร์จศัตรูดีกว่า เพราะว่าจะเพิ่ม speed ทำให้ชาร์จได้ง่าย ถ้า cooldown ใช้ไปหมดแล้วศัตรูไม่ตายเนี่ย เราก็เดินวนอยู่แถวนั้นเพื่อรอ skill ก่อนดีกว่านะ เพราะว่าด้วงจะมีประสิทธิภาพสูงสุดตอนมี ulti ใช้เนี่ยแหละ อันนี้เป็นจุดเด่นของ Kriknak เลยนะ เพราะว่า ulti cooldown ไวมากๆเลย ใน fight นึงเนี่ย ถ้า late game นะ อาจจะใช้ได้ สองสาม รอบเลยก็ว่าได้ ตอนนี้ตัวในเลนนี้ก็ตายหมดแล้วนะครับ เราสามารถเอาป้อมเขาได้เลย เพราะว่าป่าเขาก็โผล่บนด้วย แล้วตัวในเลนนี้ mage แล้วก็ carry แล้วก็ roam เขาตายพร้อมกัน เอาละหลังจาก gank เรียบร้อยได้ป้อมเรียบร้อยก็ไปเวียนฟาร์มกันต่อได้แล้วนะ เพราะว่า creep ป่าเริ่มเกิดขึ้นมาแล้ว buff blue เนี่ยด้วงค่อนข้างจำเป็นเลยนะ เพราะว่าใช้ mana ค่อนข้างเยอะ แล้วเวลา ulti เนี่ย ถ้าเกิดมีลด cooldown จาก blue buff เนี่ย ก็จะสามารถ gank ได้ต่อเนื่องมากขึ้นด้วย เอาละเมื่อมี fight เกิดขึ้นนะครับ ก็รีบไปให้ทัน พยายามเล็งตัวบางๆจากฮีโร่ศัตรูก่อนนะ เพราะว่า Kriknak เนี่ยมี damage burst เป็นชุดๆ ที่สามารถเก็บตัวบางๆ ได้แบบ solo queue ได้เลย จะเห็นได้ว่า blue buff เนี่ยมันมีผลต่อท่าหนึ่งมากเลย สามารถใช้ได้ต่อเนื่องมาก คือ Kriknak เนี่ยมันสามารถล้มพวกตัวหนาๆได้ก็เพราะว่าท่าหนึ่งเนี่ยแหละ ตอน stack แตกมันจะระเบิดเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะ ก็คือยิ่งเลือดเยอะก็จะโดนแรงไปด้วยนั่นเอง โอเค เช่นเคยนะครับ เมื่อ gank สำเร็จทำอะไรเสร็จแล้วถ้าป่าเราเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ไปเวียนฟาร์มต่อนะ แต่ช็อตนี้เหมือนเพื่อนๆจะเสียท่านะ เราก็พยายามเคลียร์ creep ให้ได้ถ้าเกิดมีโอกาส คือพยายามหม่งเข้าไปใน creep แล้วก็กดท่าสองพุ่งออกมา ถ้าเกิดเราโชคดีอาจจะรอดก็ได้ แต่ก็ถือว่าคุ้มนะ ถึงเราจะตายก็จริงเราสามารถรักษาป้อมนี้เอาไว้ได้ vision ของเกมนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ สมมติอีกทีมพยายามจะเข้าป่าเรามาดักอะไรเงี้ย ถ้าเขาเดินผ่านป้อมของเราแวบๆ เราก็จะพอจับทางได้ว่าเขาอยู่ตรงไหนบ้างอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดป้อมแตกไปแล้วเราก็จะไม่เห็นศัตรูเลย เราไม่รู้ว่าเขาดักอยู่พุ่มไหน อันเนี้ยจะเล่นยากละ แต่ช็อตนี้ผมยอมรับเลยว่าพลาดเอง คือโหม่งเข้าไปในจังหวะที่ลอเรียวแบบพุ่งหลบพอดี คือปกติอะโหม่งแล้วถ้าหนึ่งตีเนี่ยลอเรียวตายชัวร์อยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อกี้เขาหลบได้ทุกท่าเลย กลายเป็นว่าเราตายฟรีนะ แต่ช็อตนี้เพื่อน fight สวยอยู่นะ สามารถเก็บศัตรูไปได้เกือบหมดเลย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ถ้าเกิดเราตายหมดเนี่ยจะหยาบมากๆจังหวะนี้ อย่างน้อยๆถ้าเกิดเรา fight แพ้เนี่ยเราจะไม่มี buff เล่นช่วงที่ Dark Slayer กำลังจะเกิด ถือเป็นเรื่องที่ไม่โอเคเท่าไหร่ ตอนนี้ถ้าไม่มีอะไรทำก็วนฟาร์มไปก่อนนะครับผม รอ Dark Slayer เกิดนะ Kriknak เนี่ยมีความสามารถพิเศษก็คือเก็บ object ได้ไว รวมถึง object ใหญ่อย่าง Dark Slayer เหมือนกันนะ คือถ้าเทียบกับฮีโร่ตัวอื่นเนี่ย Kriknak จ่าย damage ได้ไวมาก ก็คือถ้าเกิดฮีโร่ศัตรูโผล่ที่อื่นที่ไม่ได้อยู่แถวนี้เนี่ย Kriknak สามารถเนียนเอา Dark Slayer ได้แบบอีกทีมเหวออยู่อ่ะ คือใช้เวลาแค่แบบไม่กี่วินาทีเท่านั้นเอง คือด้วยความที่มันตีหนึ่ง stack หนึ่ง stack ไปเรื่อยๆเนี่ย มันทำให้ Dark Slayer ตายไวมากๆ เนี่ยช่วยกันรุมๆ แป๊บๆสิบวิ Dark Slayer ตายละ ในช่วงที่เราได้ Dark Slayer นะครับ ต้องดูฮีโร่ศัตรูด้วยว่าเขาอยู่กันผิด position หรือเปล่า แบบอยู่แยกกันกระจายกระจายกันขนาดเนี้ย พยายามเก็บตัวที่หลงที่หลุดให้ได้สักตัวหนึ่ง เพื่อจะได้ขึ้นบ้านได้อย่างง่ายดายนะ เพราะเขาจะมีฮีโร่ตัวน้อยกว่าเวลากันบ้าน ถ้าจะทำปิดคิวศัตรูนะ พยายามปาท่าหนึ่งเข้าไปก่อนนะ แล้วค่อยโหม่งศัตรูมันจะ burst ออกมาได้แรงมากเลย เอาล่ะ ก็พยายามโซนให้ตัวเด็กมอนเดสเตอร์ได้ตีฟรีนะ ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วก็ปล่อยไปนะ แล้วก็รอ Dark ตัวต่อไปเพื่อขึ้นบ้านในครั้งต่อไป ก็พยายามยืนโซนๆไว้ให้อีกฝั่งกลัวนะ ไม่กล้าเข้ามาเคลียร์ ตอนนี้ฮีโร่ศัตรูก็เกิดมากันครบแล้วนะ หลังจากนี้ก็ปล่อยเด็กมอนเดสเตอร์ไปก่อนก็ได้ รอ Dark Slayer ตัวหน้าแล้วดักฆ่าได้ใหม่ แล้วค่อยขึ้นบ้านใหม่อีกรอบก็ทัน เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยจังหวะที่ฝืนขึ้นบ้านทั้งๆที่ฮีโร่ศัตรู fight เก่งกว่าเรานะ คือด้วย comp ฮีโร่แบบอลิสลอเรียลอะไรอย่างเงี้ย มัน fight เป็นหมู่คณะได้ดี ถ้าเกิดเราตายพร้อมกันหมดเนี่ยเราแพ้ได้เลยนะ ก็เล่นเป็นแผนที่เราเก็บ Dark Slayer แล้วก็ฆ่าเขาให้ได้ก่อน แล้วก็ค่อยขึ้นบ้าน เอาแบบนั้นดีกว่า มันจะทำให้ทีมเรามีโอกาสขึ้นบ้านได้ง่ายกว่า หลังจากนี้เราก็พยายามเคลียร์ creep สูงๆไว้นะครับ เพื่อเป็นการเปิด vision ให้ทีม แต่ว่าถ้าอีกทีมพลาดพลั้งแบบแหลมเข้ามาลึกๆตัวเดียวอย่างเงี้ยเราสามารถปิด kill ได้เลยนะ เพราะว่าด้วงช่วง late game เนี่ยสามารถโซโล่ได้ทุกตัวบางๆตายชุดเดียวทั้งนั้นเลยนะแทบจะไม่มีตัวไหนรอดเลย เนี่ยเดี๋ยวดูนะช็อตเนี้ยทั้งๆที่เราโดนก่อนด้วยซ้ำนะเราสามารถสวนเขาจนตายได้เหมือนกันนะเพราะว่า damage เราสูงมาก แล้วอีกเรื่องหนึ่งมันก็เป็นผลจากความต่างของการเงินด้วยนะด้วงสามารถเก็บ object ได้ค่อนข้างไวเพราะฉะนั้นจะได้เปรียบมากตอนที่ฟาร์มเก็บเงินเนี่ยมันสามารถเก็บเงินได้ไวกว่าตัวอื่นๆทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับวิธีการเล่นนะครับผมบางคน balance เรื่องการเงินเป็นหลักบางคนก็เข้า teamfight เป็นหลักเพื่อกดดันอันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะเล่นแบบไหน ก็คือถ้าพวกหาตังค์เก่งๆเนี่ยก็จะไป take wave กับเพื่อนอยู่เรื่อยๆนะหรือไม่ก็ไปเก็บ creep lane ไกลๆแล้วก็โยกไปโยกมาระหว่างเลนไปเรื่อยๆนะแล้วมาเข้า fight ในจังหวะที่แบบอีกทีมเสียขบวนแล้วเพื่อเก็บตกเพราะว่า damage ตอนที่ตังนำมากๆเนี่ยของด้วงสามารถเก็บตัวได้ทุกตัวเลย หรือบางจังหวะเนี่ยเราก็โผล่ไปเพื่อหม่งศัตรูทีนึงเพื่อเป็นการกดดันศัตรูให้เลือดน้อยนะเพื่อให้เลนเราเล่นง่ายขึ้นคือโผล่ไปในเลนข้างคืออาจจะฆ่าไม่ได้หรอก แต่คือให้อีกทีมเห็นเพื่อแบบ ระแวงละว่าเราก็ยังอยู่นะเราแวะมา gank เรื่อยๆนะอะไรประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้ก็สามารถฆ่าเขาในจังหวะที่ Dark Slayer เกิดถือเป็น timing ที่ดีนะครับผมเราก็สามารถเก็บ Dark Slayer ได้อย่างง่ายดายแล้วเอาไว้ขึ้นบ้านได้ เพราะว่าถ้าเขาฝืนจะ fight เนี่ยเขาอาจจะแพ้ fight ได้เพราะว่าฮีโร่ของฝั่งนู้นยังเกิดมาไม่ครบ เอาละตอนนี้ศัตรูก็อยู่ผิดที่ผิดทางสุดๆเลยนะคือเข้ามาลึกมากๆแล้วแล้วเราก็อยู่ในที่ที่เราต้องการคือตำแหน่งที่สามารถเข้าชาร์จศัตรูได้อย่างรวดเร็วและศัตรูไม่สามารถที่จะถอยได้ทัน เอาล่ะตอนนี้ก็เป็นช็อตที่ดีที่สุดที่จะขึ้นบ้านเลยนะเพราะว่าเด็กมอนเดเซอร์เราก็มีอีกฝั่งก็ตายด้วยถึงจะกดเกิดมาเขาก็อยู่ไม่ครบอยู่ดีนะตอนนี้ในจังหวะขึ้นบ้านอย่างเงี้ยถ้าอีกทีมอยู่ไม่ครบกันขนาดเนี้ยเราสามารถเข้าไปเพื่อล้วง carry อีกฝั่งได้อย่างง่ายดายเลยนะเพราะว่าไม่มีตัวคอยกัน ก็ จี จี นะครับเกมนี้เราสามารถฆ่าอีกฝั่งได้ถึงสี่ตัวในจังหวะขึ้นบ้าน เอาละหน้าที่หลักๆของด้วงจริงๆนะก็คือฟาร์มให้ตังค์เยอะๆนะครับผมแล้วก็เข้ามาหม่งในจังหวะ fight คือเก็บตัวสำคัญสำคัญได้ก็เพียงพอแล้วนะคือพวก mage หรือ carry ที่เป็นตัว damage ของฝั่งนู้นแล้วในบางจังหวะเนี่ยด้วงสามารถดักพุ่มและ solo queue ได้เลยนะถ้าเกิดเป็นตัวบางๆเดินหลงผ่านพุ่มมาเพราะว่า damage ตัวนี้ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ object เนี่ยไม่ต้องพูดถึงด้วงสามารถเก็บได้ไวมากอยู่แล้วโดยเฉพาะ Dark Slayer เราสามารถเก็บได้อย่างรวดเร็วเลยถ้าเกิดอีกทีมแบบหลงไปอยู่ที่อื่นในจังหวะที่ Dark Slayer เกิด ไม่ยอมมายืนเฝ้าอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ให้เพื่อนมาแท้งหรือช่วยตีด้วยก็ได้นะ จะได้เก็บได้เร็วมากขึ้น แล้วเราก็จะได้ไม่เจ็บหนักด้วย อันนี้ก็เป็นแนวแนวการเล่นด้วงของผมนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ จะเป็นตัวอะไรต่อไปนั้นรอติดตามนะครับผม ส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ